ลูกสาวของเอ ไชยาถูกคนหาว่ามีงานเพราะบารมีของพ่อค่ะ ต้องบอกว่ามีงานในวงการเพราะบารมีพ่อจริงหรือไม่ น้องแป้งสรัญชัดลูกสาวของเอถูกปิดบังกว่า 20 ปีไม่แน่ใจภาวะที่ลูกเขยเข้าไหว้พ่อ หลายคนต้องรู้จักเขาลิเกขวัญใจแม่ยก เอ ไชยาลิเกชื่อดัง ที่โลดแล่นในวงการบันเทิงในฐานะของนักแสดงและ commentator เป็นที่ทราบกันดีนะคะว่าทางด้านของเอออกมาเปิดตัวลูกๆอย่างน้องแป้งและลูกชายอย่างน้องแชมป์มิตรชัยแล้ว และต้องบอกว่าทั้งคู่มีความสามารถด้านการร้องและเล่นลิเกไม่แพ้คุณพ่อเลย เป็นลูกสาวสุดรักสุดหวงพระเอกลิเกไชยามิตรชัย ตั้งแต่เปิดตัวเรื่องของครอบครัวออกมา คุณพ่อเอ ไชยาประกาศชัดว่าหวงลูกสาวอย่างแป้งมากๆ ลูกสาวเนี่ยก็สุดหลงคุณพ่อเช่นเดียวกันเมื่อถามถึงสถานะของแป้งยอมรับว่าตอนนี้ไม่โสดแล้ว มีแฟนหนุ่มคบหากันมา 7 ปี และด้วยความที่คุณพ่อห่วงมากทำให้ไม่เคยคุยเรื่องนี้กับพ่อ แต่ก็ไม่ได้ปิดบัง ได้มีการคุยกับแม่ ให้แม่ไปบอกพ่ออีกที ในส่วนตัวไม่ได้รู้สึกกังวลหรือกดดันอะไรที่พ่อหวง กับรู้สึกโอเคที่พ่อหวง หนุ่มตอนนี้ที่คบหากันพอได้เห็นหน้าแล้วพ่อก็บอกว่าให้ดูแลตัวเองกันดีๆ พ่อไฟเขียวแล้ว ล่าสุดถูกคนหาว่ามีงานทำเพราะว่าเอ ไชยา ส่วนแป้งเองเป็นลูกรักสุดห่วงของคุณพ่อ เจ้าตัวให้โอกาสชิมลางเป็นพิธีกรครั้งแรกร่วมกับคุณพ่อ งานนี้บอกว่าไม่ใช่เรื่องง่ายต้องฝึกเตรียมความพร้อมให้มากที่สุด ยิ่งช่วงนี้คนมองว่ามีงานได้เพราะว่าพ่อด้วย ส่วนที่หลายคนมองว่าเราได้งานนี้เพราะพ่อพูดตรงๆว่าอาจจะเกี่ยวกับพ่อด้วย แต่เขารู้ว่าเราเป็นลูกพ่อ เขาเลยถามอยากจะทำรายการพ่อลูกคุยกัน ตามที่ทางรายการคิดกันไว้ เขาก็เลยมองมาเป็นที่เราทั้งคู่ก็กดดันนะต้องสู้กับใจตัวเอง พัฒนาตัวเอง ลบคำสบประมาทต่างๆว่าทำได้จริง โชคดีมากที่ได้ทำกับพ่อเพราะสนิทกัน นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่น้องแป้งเปิดเผยค่ะ